สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวด่วนเลขดังค่ะ รวมเลขเด็ดอาจารย์ไม้เอก เลขนาคา เลขธูปใบเต็ม เลขนิมิต เลขทะเบียนรถเด่นเก้าเหมือนกันหมด อาจารย์ไม้เอกเลขนาคา แจกเพิ่มเติมเลขเด็ดงวดนี้วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อัดให้หนัก แปด เก้า เซียนหายอย่ารอช้า เดี๋ยวจะกลายเป็นเลขดังหาซื้อไม่ได้ ก่อนหน้านี้อาจารย์ไม้เอกเลขนาคา เพิ่งจะแจกใบจริงของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาให้ข้อหวยกันไปก่อนหน้านี้แล้ว โดยมีเลขดังนี้ เด่นเก้า หนึ่ง ฟัน เก้า เม็ดเดียวตัดเลข สี่ หก แปด เลขที่ชอบ หนึ่งเก้า หกแปด เก้าสอง และอีกใบหนึ่งที่แจกออกมาพร้อมๆกันมีดังนี้ เด่นหลัก หนึ่ง สี่ หก แปด เก้า เด่น เก้า หนึ่ง ฟัน เก้า เลขสองตัว เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า หกแปด เก้าสอง ล่าสุดก็มาแจกเพิ่มเติมกับเลขธูปองค์พญานาคบวงสรวงเจ้าพ่อตากสิน เลขนิมิต และเลขทะเบียนรถ เริ่มกันที่เลขธูปองค์พญานาคกันก่อน ปรากฏเลข แปด ศูนย์ สี่ เลขธูปพ่อตากสินมหาราช ปรากฏเลข สี่ หก แปด เลขนิมิตได้เป็นเลขสามตัว หนึ่ง เก้า สี่ สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า และทะเบียนรถคือหมายเลข หก แปด เก้า แปด แปด ทางเราขอแนะนำว่าหากสนใจชุดตัวเลขดังกล่าว ต้องรีบซื้อกันหน่อยแล้ว ก่อนที่จะกลายเป็นเลขดังทำให้หาซื้อเลขเด็ดมาแรงไม่ได้ ยังไงก็ขอให้ได้เป็นเศรษฐีใหม่กันทั่วหน้านะคะ ทั้งนี้ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Bright ที วี หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ